เอาละครับต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมออมเกมเมอร์ทีวีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนสมัครนะครับ สอนสมัครเออเซิร์ฟ เอส จี ครับนี่ พิมพ์ทำอย่างนี้เลยครับ R E G I S T E R รหัสนี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับก็พิมพ์ต่อเลย นี่ครับ ก็ได้แล้ว นี่ครับ เอาเฮ้ย วี พี มาร้อนเฉยเลย นะครับ เออพวกนี้มันก็มีบลาบลาบลา อะไรเลือกมากมายแล้วมันมาจากไหน มันมาจากได้ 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 เอ๊ะเอิมสวัสดีเพื่อนเลิฟ <laughs> ผมนี่งงเลยอ่าเล่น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  มาวันนี้ผมก็จะมาเล่นด้วยนะครับ T E M ทีม T E M เจม เย่นะครับ เดี๋ยวขอไปตัดต่อคลิปก่อนนะครับตอนที่มันเริ่มนะครับ อ่ามากันเลยนะครับ มาต่อกันเลยเย่เย่เย่ เย่ เย่ เย่โอ้โอ้เย่ คิวไปหนึ่ง ง่ายจุง ตื้อตื้อตื้อ มาเด้มาเซ่ มาเด้มาเด้ โอ๊ยโอ๊ยเช็ด เช็ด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  เช็ด จะไฟกับพี่หรือน้องมันเด็กไป น้องยังเด็กไป น้องยังกากอยู่ นั่งก่อน ตากินบนเท้าวัน เท้าวัน เท้าวัน เอาง่ายๆนะครับ แต่ว่าเป็นที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ เพราะมันจะไม่ไม่ค่อยมีใครขึ้น และแม่มันมาอะไรเนี่ย อืม อืม เอ้ย มาฟัดเฟียอะไรเนี่ย เพื่อนข้า เพื่อนข้าขยะแตะ เจาะเจาะ Come on boy เอาขวานไปเพื่อน เอาไป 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 ยิงกันสองคนนั่นแหละเพื่อน อ่า เกมนี้ก็จะจะจบลงอยู่นะครับ อ่า โอเค มาเด้ มาเซ่ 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 ตายแล้วหนึ่งราย Help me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  ทำอะไรเพื่อนเรา มันไม่ดีต่อสุขภาพนะนายเจ๋ เออ ไปรอแล้ว ใหญ่ โอ้คลิปนี้ผมก็จะอัดไม่ค่อยนาน เพราะไอตัวเอ็มนี่มันอัดได้แค่สิบนาที แต่พวกคุณช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่า ตัวอะไรอัดอัดได้ยาวๆนะครับ เฮ้ยเฮ้ยใครใครทำ เออไม่มี ไปดีกว่าเรา ส่วนมากผมก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับเอ๊ะใจเย็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น อืม ไม่เห็นมีคนเลยอ่ะ อยากฆ่า เอออะไรมันขึ้นสี่นาที ต้องรีบหาของแล้วเรา อาหารอาหารอาหาร มันคืออะไรมรกต มาทำหาอะไร ผมก็ไม่เข้าใจ พวกคุณเข้าใจกันไหมครับ ที เอ็น ที ระวังดิ มันต้องจุด what the fuck อันนี้ก็ขุดได้วะ ขุดไม่ได้เซ็ง เราไปหาของก่อนนู้นกันมั่งนะครับ เฮ้ย มีของ ว้าว อู้ว้าวเจมแมว เอ่ออ่า แจกแม่ง ฮะเดี๋ยววางให้กัน โอเคหนีบงาย่าง ที เอ็น ที เขียนแม่มั้งครับ <laughs> ไปหาอาหารต่อ ผมเล่นเซิร์ฟ sg ห้าสิบห้า นะครับ จะเจอผมได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ ซี ที เอฟ เซิร์ฟแบบ เอ่อ ถังน้ำมันทำ เย่ เอ๊ะ อาหาร อาหาร แสดงว่าคนยังไม่มาเกาะนี้กันนี่หว่า เดี๋ยวดูละเดี๋ยวเราเอาทำอะไรดี ที่เราต้องการเหลืออีกสองนาที เช็ด ตกน้ำไม่ได้ เราทิ้งของที่ไม่จำเป็นดีกว่า ปาเดดูดูเอ้ยเราไปหาของกันดีกว่านะครับ ปะ เฮ้ยอาหารกินก่อน คลิปเดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ แล้วมาต่อสู้กันนะครับ มาต่อกันเลยครับ นี่มา จี จี ดับเบิลยู พี โอ้ยอย่าลุมเด้หาเอ้ยนี่ แม่งเลยนี่ ชนะ ว้าว เย่เย่เย่อ๋อแหลกเลย คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ